เนี่ยซาดาโกะฉันน่ะนะก็มาอยู่ญี่ปุ่นมาตั้งนานสองนานหลายปีแล้วแต่ไม่เคยสักครั้งเลยอะที่ฉันจะต้องเจอกับพวกอุบัติภัยทางธรรมชาติอย่างสึนามิอย่างแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ย เธอเคยเจอบ้างไหมอะ
โอ้จุงโกะฉันอยู่ที่นี่มาเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วทำไมฉันจะไม่เคยเล่า
แล้วถ้าเกิดเจอแล้วมันต้องทำไงมันน่าตื่นเต้นนะเธอ
ง่ายๆเลยวิธีป้องกันแผ่นดินไหวข้อแรกเลยก็คือเราต้องรีบหาที่กำบังเพื่อกันของใหญ่หล่นใส่หัวเราเดี๋ยวฉันจะสาธิตให้เธอดูนะจุงโกะ นี่ไงจุงโกะแค่นี้เราก็ปลอดภัยแล้ว
ออกมาออกมาออกมามันกันได้จริงเหรอซาดาโกะออกมาออกมานั่งคุยกันดีกว่าเธอเล่นเลยเล่นเลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดมาจริงๆฉันก็คงต้องป้องกันตัวหรือทำอะไรสักอย่างอะโอ๊ยไม่รู้คิดไม่ออกไม่เคยเจอกินน้ำก่อนน้ำหมด
จุงโกะแผ่นดินไหวแล้ว จุงโกะแผ่นดินไหวแล้วแผ่นดินไหวแล้วจุงโกะระวังนะ
ซาดาโกะเป็นอะไร
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวอะไรฉันแค่เดินมาเองแกสั่นแนวนอนแบบเนี้ยมันก็ถ้าเป็นฉันนะฉันวิ่งหนีออกจากบ้านแล้วถ้ามาเป็นล้อเล่นไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะถ้าสั่นแนวนอนแบบเนี้ยแผ่นดินไหวจริงๆเขาต้องวิ่งออกไปหาที่กว้างเพื่อไปหลบภัยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่จุงโกะเธอนี่ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยแผ่นดินไหวที่ต้องหนีออกจากบ้านมันต้องสั่นแนวตั้งอย่างนี้
ไม่ใช่มันถ้าออกจากบ้านมันต้องอย่างนี้ แผ่นดินไหวจริงๆแล้ว น่ากลัว จะตายไหมเนี่ย